กระชับหน้าแขนด้วยดัมเบลเพียงแค่หนึ่งคู่เล่นเพียงแค่สองท่าภายในหนึ่งเพลงสามนาทีถ้าพร้อมแล้วจับดัมเบลแล้วลุยไปด้วยกันครับ ท่าแรกนะครับเราตะแคงมือนะ ต้องการเล่นให้แขนหน้าแขนดูเต็มนะครับ ก็เล่นตามจังหวะเพลงไปเลย ขึ้น ขึ้น ลงสองจังหวะ ขึ้นสอง ลงสอง triple หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามครึ่งบน top half มาอีกที่เดียว จังหวะเปลี่ยน ขึ้นช้า แล้วลงเร็วไป ลงเร็ว ขึ้น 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 จังหวะจังหวะเดิมอยู่ อีกสองที สุดท้ายจังหวะเปลี่ยน ซิงเกิล พับ ลง ขึ้น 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 มา นิดเดียว ต่อไปเปลี่ยนเป็นหงายมือเนาะ อันนี้เราจะเล่นให้ตัว biceps ของเราปูดมากขึ้นนะครับ ตัว short head จะทำงานมากกว่า ขึ้นลงสองจังหวะ เปลี่ยนเป็น pulse หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามที่หนึ่ง ช้า แล้วลงเร็ว ตามจังหวะเพลงไป อีกหนึ่งชุด ขึ้น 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 มา ทีเดียว ซิงเกิลเตรียมตัว ขึ้น ลง ขึ้นแล้วลงมายก ยก ยก พับ อีกที่ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มา ขึ้นช้า super slow แล้วลงช้า เตรียมตัวอีกทีหนึ่ง แล้วลง ซิงเกิลขึ้น ขึ้น พับ โอ้โห ไหวกันอยู่ไหม ไป keep going มา ฮู้ ฮู้โอเค <laughs> จบกันไปแล้วนะครับ ก็สำหรับท่าเล่น bicep curl หน้าแขนนะครับ มีทั้งหมด สอง ท่านะ ท่าแรกก็คือท่าจับตะแคงมือนะครับ ท่านี้เราจะเล่นเพื่อให้กล้ามแขนของเราเวลามองจากด้านข้างแล้วมันดูเต็มมากขึ้นนะครับ แต่ท่าที่สองที่เป็นหงายมือนะเราเล่นเพื่อให้ bicep ของเราเวลาที่เราบีบอย่างนี้เนาะแล้วมันจะดูปูดดูเป่งมากกว่าปกตินะครับ ก็ใครที่อยากให้แขนเล็กลงนะ ก็คือเล่นออกกำลังกายกระชับให้กล้ามเนื้อมันแน่นมันฟูนะครับ แล้วเราก็ควบคุมอาหารของเราให้ดีนะ ออกกำลังกาย cardio ผสมด้วยนะ แล้วจะทำให้ไขมันในตัวเราลดลงแล้วแขนและไหล่ของคุณก็จะดู firm ขึ้นเล็กลงนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้จบไปแค่นี้กับคลิปวิดีโอเล่นหน้าแขน bicep curl ของเรานะ แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย วู้